อัลฮัมดูมวลการสรรเสริญการยกย่องทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์ ซึ่งอัลฮัมดูเนี่ยมันถ้าเราแปลคือมันก็คือยกย่องคือสรรเสริญนะแต่ว่าในการยกย่องในการสรรเสริญเนี่ยในคำว่าอัลฮัมดูเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าขอบคุณอยู่ด้วยมันจะต้องมีคำว่าชุกรอยู่ด้วยฉะนั้นคำว่าอัลฮัมดูมันจึงรวมสองอย่างมันจึงรวมการยกย่องการสรรเสริญที่มาพร้อมกับการขอบคุณฉะนั้นมุสลิมเราใช่ไหมครับนบีจึงสอนเราเวลาเราจะขอบคุณอัลลอฮ์เราก็เลยกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์หมายถึงการสรรเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวโดยเฉพาะเรื่องที่มนุษย์หรือว่าสิ่งถูกสร้างทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือในชีวิตประจำวันของเราเองใช่ไหมครับในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเราก็ชื่นชมเราก็ยกย่องเราก็สรรเสริญกันและกันนะแล้วก็เราก็ขอบคุณกันและกันด้วยเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็กำลังสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราชื่นชมยกย่องหรือสรรเสริญใครคนใดคนหนึ่งเนื่องจากความประเสริฐที่เขามีความดีงามที่เขามีความรู้ที่เขามีนะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรากำลังสรรเสริญทำไมเพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ความรู้ให้กับอาจารย์คนนั้นเป็นผู้ให้เงินทองทรัพย์สินมากมายที่คนคนนั้นบริจาคเป็นผู้ให้ความหล่อความสวยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับคนนั้นคนนี้อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานให้ทั้งหมดฉะนั้นนอกจากเราสรรเสริญอัลลอฮ์โดยตรงแล้วเนี่ยความใครเนี่ยมากอะไรก็ตามที่เราเองได้รับมาหรือว่าที่คนอื่นได้รับเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองให้เห็นก็คือเนี่ยมาต่างๆความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาเพราะพระองค์คืออัลลอฮ์มาเราะฮีมใช่ไหมครับพระองค์ทรงเมตตาและประทานเนี่ยมาให้กับทุกคนซึ่งเนี่ยมาเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มาจากอัลลอฮ์เราจึงกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮ์มวลการสรรเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีประทานปัจจัยยังชีพประทานความโปรดปรานทั้งหลายใช่ไหมครับไม่มีแล้วก็เมื่อมีใครมาชื่นชมมายกย่องมาสรรเสริญมาขอบคุณเราเราก็ต้องตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำสรรเสริญยกย่องขอบคุณนั้นเนี่ยมันจะต้องกลับไปยังผู้ประทานให้อย่างแท้จริงนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา